ไปครับเดี๋ยววันนี้บ่าวต้นจะพาไป ไปซื้อ อุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ ร้านเนี่ยก็คือเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในอุบลแล้วแหละเป็น สาขาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้ทางออกจากบ้านบ่าวต้นเด้อ อันนี้อยู่ใน ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก ห้ากิโล ออกจากทุ่งนานะครับเนี่ยทาง ที่ ที่แบบ ทุกคนอยากเห็นนะว่าส่วนมากก็ คนสปปลาวนะชอบออกไปอวยว่าไอ้ทางในหมู่บ้านเนี่ยอันนี้ในหมู่บ้านนะ อันในหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยจะมี อ่าเขาเรียกว่าโรงโรงหมอเนาะถ้าภาษา ไทยลาวก็เรียกว่าโรงหมอแต่ถ้าภาษาไทยก็ อ่าเป็น อะไรวะโรงพยาบาลสุขภาพตำบลเนาะ ตำบลขามใหญ่ นี่โรงพยาบาลโรงพยาบาล โรงพยาบาลไม่มีเตียง มีหมอไม่มีหมอประจำ นี่เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่ง เสริมสุขภาพตำบลเนาะ ไปออกจากหมู่บ้านไปก่อน เดี๋ยวจะถ่ายระหว่างทางให้ดูด้วยว่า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 บรรยากาศเป็นยังไงเนาะ นี่ทางทางออกจากบ้านบ่าวต้นนะ สวยงามสวยงาม ก็เพิ่งทำถนนใหม่ อะไรเส้นมันยังคมอยู่เนาะ ไอ้ตามเส้นตามอะไรเนี่ยเสาไฟก็เพิ่งทำใหม่ มีเสาไฟส่องสว่างด้านซ้ายมือนี่ก็เพิ่งทำใหม่ เนี่ยครับ มีหลุมบ้างหลุมมีหลุมบ้าง เก่าแล้ว หลุมเล็กน้อยหลุมเล็กน้อยนี่ทางในหมู่บ้าน โอเคเดี๋ยวก็เลยไปถึงทางออก ออกจากหมู่บ้าน โอเคออกจากซอยแล้ว เลี้ยวซ้าย ตัดเป็นช็อตๆแล้วกันนะครับ เล่นๆอันนี้ออกจากซอย ครับมันมีมีรถ นี่ เออ ศูนย์โตโยต้าเนาะ อันนี้มีสวนสาธารณะด้วยของของศูนย์โตโยต้าเนาะนี่ ทำไว้ให้ เป็นศูนย์โตโยต้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเด้อศูนย์โตโยต้าของอุบลราชธานีนี่นี่มีสนามหญ้าเห็นไหม สนามหญ้ามีสนามหญ้าด้วย จอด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 ตัวอะไรโอ้ยมีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์จะจอดดูก่อน จอดดูเฉยๆอ่า โตโยต้าดีเยี่ยม เอ๊ มี เออมีตัวตุ๊กตาเดี๋ยวลงไปดูลงไปดู ว่าต้นจอดรถกัน ครับ เนี่ย เอเวนเจอร์ กัปตันอเมริกาเนาะใครบ้างนี่ ตัวเท่าคนจริงเด้อ เดี๋ยวฮัก เลย ทีเล็กทีเล็ก ใหญ่เท่ารถใหญ่เท่ารถ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ครับครับ ตัวเท่าคนจริงเด้อสูงกว่าคนจริงหน่อยนึง แอล นี่ นี่เผื่อใครจะมาถ่ายรูปเด้อ เวนเจอร์เอเวนเจอร์ ถ่ายรูปได้ อยู่หน้าโตโยต้า ดีเยี่ยมสาขาอุบลเด้อเป็นโตโยต้าที่ศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดใน ภาคอีสานเนี่ย ไอรอนแมน โอเคโอเคจะไปกันต่อ บรรยากาศบรรยากาศ ไป ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าวงเวียน วงเวียนข้างหน้าเป็นเขาเรียกว่าวงเวียนแยกวนารมเนาะวงเวียนแยกวนารมแต่ก่อนมีไฟแดง พอมีไฟแดงก็มาทำเป็นทางอุโมงค์ลอด เป็นวงเวียนแล้วก็มีอุโมงค์ลอดเนาะ ไอเนี่ยแต่เหมือนถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะเหมือนกับ ไอ เกษตรอะวงเวียนเกษตรศาสตร์กับ อ่า สี่แยกอะไรนะอยู่ตรงแถว อ่าราชภัฏพระนครเนี่ย แยกราชภัฏพระนครเนาะ วนละวนละ สร้างได้ประมาณสามสี่ปีแล้ว อืมใช่หรือเปล่าจำไม่ได้สองสามปีนี่แหละ สามสี่ปีนี่แหละ วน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  ไป ช้าๆไปช้าๆเดี๋ยวชนกันชนกันบ่อยมากเลยเส้นนี้ วงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่ เออ เออ รถรถ ไปแล้ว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  เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบเข้าขวาตบไฟเลี้ยวเข้าขวา ซ้ายมือบิ๊กซี ขวามือขนส่งอุบล นี่สะพานที่ ที่ชอบคนชอบมาถ่ายรูปเนาะสะพานลอยแล้วมันจะเป็นทางลอดใต้อุโมงค์นะ ไปเลยอุบลศรีสะเกษ นี่ นี่ขนส่งขนส่ง ใครจะมาซื้อตั๋วเด้อตั๋วเข้ากรุงเทพ อุบลของของอุบล มีมีขายร้านขายหมูยอเด้อ ตองหนึ่งแม่หาย ก็แต่มันอยู่บนก็เห็นแล้วแหละ อืม แต่แม็ก ท่ารถเนี่ย ท่ารถบขส ก็มาสร้างว่าประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบปีเมื่อกี้นี่ เนี่ยลงอุโมงค์แล้วนี่อุโมงค์องค์ดงอู่พึ่ง นี่ที่เที่ยวเด้อ ตะวันแดง ตะวันแดง ลงไปแล้วลงอุโมงค์ไปแล้ว ห้าเมตรห้าเมตรหลังคาสูงไม่เกินห้าเมตร เออ เออ ไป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  เลยไปเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ่าแซงเราไป ตากแอร์เย็นๆ มันเซ็นทรัลโรงแรมด้วยโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ มาเลยโรบินสันเซ็นทรัลอุบล โอเคข้ามสะพานแล้ว ไม่จอดนะวันนี้ไม่พาเที่ยววันนี้จะไปซื้อของ ทำบ้านเนาะ ทำบ้าน เราจะไปซื้อ ไทยวัสดุ เลยไทยวัสดุอีกไม่ไม่จอด เออเราไม่จอดเรา มีเส้นทางของเรา เส้นนี้ก็จะมีไอ้พวกร้านขายวัสดุก่อสร้างเยอะนะ ของไทยวัสดุ ไอ้โฮมวัน ไอ้ เอ ซี จี นี่ เอ ซี จี โกลบอลเฮาส์ นี่หมดเลย แต่ข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่ง สะพานเยอะสะพานเยอะเลี่ยมเมืองขอเรียกว่าถนนวงแหวนรอบนอก เลี่ยมเมืองอุบล ไม่ต้องเข้าตัวเมือง อ้อมประมาณสักเกือบ ไปถึงตอนนี้อยู่วารินแล้วอำเภอวารินจังหวัดอุบลห่างจากอุบลประมาณสองกิโลนะ รถไฟเนี่ยไอ เขาจะไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำมูลก็เลยจะมาทำไอชานชาลาจอดอยู่ อ่าอยู่ อำเภอวารินแทน ก็เลยสมัยก่อนก็เลยบขสอุบลนี่ก็เลยไม่มี ก็เลยเพิ่งตามมาสร้างเมื่อเมื่อประมาณ สิบกว่าปียี่สิบปีนี่แหละ เนี่ยครับวาริน สถานรถไฟวาริน ของจังหวัดอุบล ของอำเภอ
ที่เราบริจาคไปเนี่ยเราบริจาคกันเนี่ย
รถไฟรถไฟรถไฟ ไฟอุบล บนรถไฟอุบล
หลวงพ่อมาแล้ว อันนี้
อ่าผ่านไปแล้ว ตรงข้ามเทศบาลวาริน
เงินวัดคือเงินของวัด ไปบริจาค เงินของหลวงพ่อ
ไปแล้วไปแล้วข้ามแม่น้ำไป
วัดหลังกลับไปเมื่อการเขาจะได้หลวงพ่อ ไปขอเงินพระเอาเงินจากพระพระให้เงินหลวงพ่อไป
ร่มรื่นนะ
ให้พระไปโอนเงิน
ร่มรื่นแต่ก็ร้อน ต้นไม้เยอะแต่ก็ร้อน
ตกลงเนี่ยถ้าเงินสองร้อยกว่าล้านถ้าเบิกไปให้หลวงพ่อทั้งหมด
ที่เขาซึ่งหลวงพ่อหลวงพ่อก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของเขา
มาแล้วมาแล้ว เออถึงแล้ว
ซึ่งมันก็เหมือนคนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาอยากจะรวบรวมทรัพย์
ห้างไหนที่ เป็นห้างที่
เอ่อ
ไอ้
ทรัพย์มาแล้วก็เหมือนผมทอดผ้าป่าเนี่ยครับก็รวบรวมทรัพย์เพื่อนฝูงมาแล้วเอามาถวายหลวงพ่อซึ่งหลวงพ่อมองว่ามันไม่ได้เป็นว่าหน้าที่ของหลวงพ่อตรงนั้นเป็นเรื่องที่เขาจัดทำกันแล้วเขามีเจตนาดี
ขายวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในอุบลก็นี่ครับ ห้างนี่แหละ ห้าง นี่ ดูโฮมดูโฮม
เขามาขอใช้
ดูโฮมดูโฮม
โครงการที่อยู่ในโครงการของหลวงพ่อก็คือ
เลยละ
นำชื่อหลวงพ่อและประกอบอ่า
มาแปะชื่อหลวงพ่อหน่อยนึง
ห้างดูโฮม
เขาแปะ ซึ่งหลวงพ่อ
พี่ไหวนะพี่ดื่มน้ำเลยก่อนไหม พี่ไหวนะ
ผมมีน้ำอยู่
พี่ไหวนะ
ไว้
โอเค
ขออนุญาตครับ
ไปไปไป
เกิดบอกว่าเฮ้ยหนุ่มกูจะไม่ไหวแล้วพี่บอกผมนะ
เขาบอกเลยนะ
วัสดุโครงสร้าง
ส่วนตัวเขาที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง
นี่มีภาษา
หนึ่ง
ลาวด้วยคลังสินค้า
เขา ศรัทธาหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อ
คลังสินค้า
นำเงินเนี่ยไปทำธุร
นี่